เอามาฮอดตะเหิงนี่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 
อ้าว
เอ้า
สวัสดี
จุกระ
สวัสดีครับ
ครับ
จุกระ
สวัสดีครับจุงกระจุงกระครับผม
จุกระ มาฮอดตะเหิงนี่มาฮอดตะเหิง
พี่เอกมาถึงก่อนผมครับ
คือได้ยินว่าไปอัดซิงเกิลใหม่แต่
ครับผม วันนี้
ซื้อซิงเกิลมาได้ก่อ
ใจบ่พร้อมเจ็บครับผม
ใจบ่พร้อมเจ็บ
อ้าวติ
ครับผม
นึกว่าซื้อเพลงลูกโป่งสวรรค์
<laughs> วงเล็บลูกโป่งสวรรค์ครับผม
โปสวรรค์
<laughs>
cover บ่
อ่
cover บ่
ซิงเกิลใหม่เลย
ซิงเกิลใหม่เลยครับผม
ของเจ้าเลยแม่นบ่
ใช่ครับ
ป๊าดอีหลีเนี่ย
จริงครับจริงครับ
ปาด
อุ้ยข่อยว่า ดังแท้ ข่อยฟังเทื่อแรกข่อยก็ขนลุกเอ้าข่อยว่าแม่นเจ้า
ป้า สาธุ
cover เขาเดะ
คนลุกมวนอยู่วะ
ขนลุกม่วนอีหลี ข่อยคิดว่าเจ้าไป
<laughs>
cover เขาเดะ
ลืมไปปอไม่ใช่ตลก
เป็นเพลง
เป็นเพลงของเจ้าของเอง
เพลง
ชื่อว่าจั่งใดเกาะใจบ่พร้อมเจ็บ
ก็ ใช่ครับผมใจไม่พร้อมเจ็บ
มีมันนี่ จ่อคิวดังนะนี่
สาธุ
อีหลีจ่อคิวดังอีหลีใจบ่พร้อมเจ็บ
มวนดี
ก็
มันม่วนอีหลีข่อยเป็นมี
ลอง
teaser หรือยังมี teaser แล้วใช่ไหม
เป็น teaser ที่ออกมาครับผม
teaser แล้วแม่นบ่
teaser
อ๋อเป็น teaser
องลงองลงเหรอ
ครับ
อะ
ใจบ่พร้อมเจ็บวงเล็บลูกโป่งสวรรค์
ใจบ่พร้อมเจ็บ
ลูกโป่งสวรรค์
ครับอาจารย์ทนายบอก <laughs> ครับ
เดี๋ยวสิลองพี่น้องเข้าไปฟังเด้อครับใจบ่พร้อมเจ็บของคนเลี้ยงช้าง
โอ้
นะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเพิ่น
อยู่ใส่ อยู่เพจ
ครับผมตอนนี้คือลงทางเพจ แล้วก็ลงทางช่อง YouTube ช่องใหญ่
อืม
ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่ครับผมใคร ที่อยากฟัง teaser ครับผมก็กดเข้าไปฟังดูได้ครับผมนะ
ใจบ่พร้อมเจ็บ
ใจบ่พร้อมเจ็บครับร้องไปด้วยร้องไห้ไปด้วยครับผม
โอ้ เป็นอย่างนี้
ให้อีหลีเลยติ
เศร้าเศร้า
คือก่อนที่จะบันทึกเพลงนี้ก็ มันเป็น อาการที่เราเคยเจอมาก่อนคือแบบ
มันเป็นแบบ
เดียวกับเพลงครับผม
ชีวิตจริง
ชีวิตจริงผ่านชีวิตจริงมา
มันคล้ายชีวิตจริง
แบบเฮากันเถอะ
ครับ แม่นครับแบบเบาเองนี่เลยครับ
เอ
เออ
๊
อย่าลืมเลย
เออ
เจ้าเป็นพระเอกยังมี
โอ้ขักกระโดด
อันนี้ให้อีหลี
เฮ้ย
ครับ
มีดอก
อันนี้คือแบบ
ให้
ขี้เก็บตอด
<laughs> อันนี้คือแบบโอ้ยบ้าเลาะลงทงไปเลย
ขี้เก็บตอด
<laughs> แลนลงทง
อย่าลืมนะครับพี่น้องฝากเตยล่านาลาด้วยนะครับเดี๋ยวจังหน่อยจะเป็นซิงเกิลด้วยกันนะ
เวลาหน้าลา
ครับผม
หน้าลาคือแปลว่าบ่ได้มาลัยนำหมู่นี่บ่
<laughs>
ขึ้นไปยืนนาลาครับเตยล่านาลา
โอ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นช้างของนาลาไป
หน้าลา
ครับ
เตยล่านาลา
เวลาหน้าลา
ครับ
ยังไงก็
ใช้เวลาอัดโดนบ่
หลายชั่วโมงอยู่ครับ
หลายชั่วโมงอยู่แล้วซิงเกิลอัดพร้อมกันกับพีรดีใช่ไหมนี่
ครับผม พรพี่พรพิรดีนี่คือคิวแรกครับผม
คิวแรก
คิวแรกแล้วก็คิวต่อมาเป็นช้าง ช้างได้ประมาณสัก น่าจะหลังเที่ยงคืนไปแล้ว
ใจบ่พร้อมเจ็บ
ครับผม ใจ
เอาอัดเราบ่เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ เรามี
ครับประมาณ
แก้วแก้วแก้ว
โอเคฝากซิงเกิลไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่
ครับผม
เดี๋ยวสิไปย่างเลาะเบิ่งหน้างาน
ครับ
นี่น่าจะเป็นพระเอกโบเนี่ยมาฮอดแล้วนะ นะครับ นี่คือหลังเวทีนะครับ หลังเวทีนี่รถผู้บริหารครับผม ผู้บริหารปลาร้าแซ่บปากแดง ผู้บริหารเมลัสแคร์ <laughs> วันนี้ยกสดกันมาด้วยครับ ยกสด ฟ้ายกสดคือมาไกลแท้ ไกล ไกลไกล คุณแม่ได้หยังกินน้อ เอาสุดคือสวยแท้ เห็นไหมชุดไหม ชุดสวยมากเลยนี่ สุดคุณนายมาดาม ยายปวงครับผม เอารถมาเองแต่
รถมาเองเบาะมันเต็ม เบาะเต็มห่างว่าง
อย่าว่าเถอะ
เบาะเต็มห่างว่างแหมเต็มแบบไหนที่
บ่เข้าใจ
มีเจ้าของเบิด
อ๋อไม่เอาของกับข้าเหรอเขาบอกมานั่งไหม
เออนั่นล่ะมันเลยมันไปนั่งมันก็เลยแบบมีเจ้าของแล้ว
อั่งเปาก็ยังเอารถมาเอง
ฮะคันใด
นี่เด้
เอาคันดำไปไสอะ
จอดอยู่บ้าน
เลิศ
ถามหาได้ก็ซื้อไว้ล่ะ
อืมแม่นอยู่
เราอยาก มีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็ต้องเปลี่ยน
ใช่ๆๆ
เพราะเราทำงานหนักมาเราก็ให้กำไรบ้างตัวเองบ้าง
ใช่ๆๆ
<chuckles> ใช่ๆๆ
<laughs> อันนั้น
อิหยังเกาะ
อีอั่นอิหยังเกาะ เอามาสัมภาษณ์ยายพอดีพ้อ อิหยังเกาะ
อีหลวย
บ่
อีจัง
เออ
<chuckles>
อีจัง เห็นแม่ปวงบ่ครับแม่ปวงไปอาบน้ำ
<chuckles>
ใส่อยากหัวใส่อยากหัวโอ๊ยผีเป่าเอ้ยว่าซั่น
<chuckles> นี่ฮอดแล้วนะ
มันมาฟีลใดอีกบุน่ะ
มาฮอดเราก็มาฮอดติ
ฮอดโดนแล้ว ฮอดก่อนรถบัสครึ่งชั่วโมง
อืม
อันบัดตอนลงไปนี่แหล้วมันคิดยากแท้
อืม
คันบ่ขึ้นรถบัสเที่ยวเราอยู่20,000บ่สาวนี่อยู่20,000อยู่กันทรลักษ์ เริ่มมากันทรลักษ์ เที่ยวรถไปจั่งใดล่ะ คือไกลแท้
กันทรลักษ์ ไปตะการพืชผล
แล้วไม่อันนี้3งานใช่ไหม ก็หมดแล้วคราวนี้ไปกันทรวิชัยแหมเริ่ม18แหมแล้วก็ยาวไปอิหยัง
16 17เราก็ส่ำบ่มีงานเดะล่ะ
ใช่ไง
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นแหละมันไปฮอดระยองมาบตาพุดมาพัทยาหมอชิตพู้นล่ะ
ก็สร้างแล้ว
สิ เอาไปจั่งใดบัดรถ
เอ้าก็ขี่รถบัสตั่ว
ก็จั่งว่านั่นล่ะ
ก็ต้องเคลียร์เบาะหาหม้องนั่งตั่วเนาะ
ใช่
สิมาอันนั้นให้เจ้าของคลิปขับไปสู่งานก็บ่ไหวบ่
คันแถวอีสานนี่เอารถมาอยู่
อืม
แต่ว่าคันไปจั่งซั้นบ่ ไปนำรถ
โอ้เป็นหวัดทั้งว่า เป็นหวัดเมื่อวานนี่แหม
เอ้าเมื่อคืนปวดหัวกินยาลัดกินพารา4เม็ดเอา
อืม บ่มีไข้แต่ว่าเป็นหวัดแหมมันบ่มีไข้แต่ว่ามันเมื่อยมันเพลีย แต่ไม่มีไข้ ไปเบิ่งหน้างานก่อน
ไป
ครับ แผนกยงลังครับผม หาเต็นท์หาบ้านตัวเองก่อน บ้านตัวเองอยู่ไสบุ เวทีตอนนี้ยังไม่เสร็จนะฮะเพิ่งขึ้นโครง ตอนนี้เต็นท์หมอลำ เต็นท์หมอลำครับ ครับ อันนี้ไปใส่บุนี่เห็นแตาซื้อกับกำลังนี่ การใช้วิไลศิลป์ ไอทิศ อ๋อโดนไป
โดนแล้ว 4 โมงครึ่ง
ฮะ
4 โมงครึ่ง
4:30กินข้าวไป
ทันได้กินอยู่
เดี๋ยว
บ่ทันได้มีคนเลี้ยงอยู่นี่
โอ้ย ให้เมียเลี้ยง นี่บ้านอั่งเปา เฮล อันเห็นไอ้กุ้งบ่
บ่เห็นครับ
อ๋อผู้ใดสันนี่
อันนี้ลุงเราครับ
หน้าเป็นบ่ลึง ตัดผมละซื้อซ้ายแท้ให้
จะใส่แท้เนาะเอ้ย
เอาจบแล้ววันนี้ซื้อเลข
รางวัลด้วยจ้า
มาอีกแล้วโอ้ยสวัสดีครับ ช่องนี้อีกมาเลย
เฮล
แม่ช่องแล้วบ่แม่สัตว์เปา
เพิ่นว่าให้ อย่าฝ่าเอาไปลงไหนเด้ออายหมู่เด้อ ผู้ให้ว่าติผู้ให้ อั่งเปาเธอเอาครีมมาให้ฉันหรือยัง
เขาส่งมาอยู่
ของเธอเมียไม่ฉันทากว่าในหนาฉันบ่ไหวแล้ว
บ่มีแล้วครีมเบิดแล้วอยู่หลังรถมีน้อยเดียวแต่ตัวอย่าของ
พี่หนอดสมัยนั่งรถบัสกับพระเอก
ไปหยัง
ดาวันเธอยังจำได้อยู่เหรอ
อาการแบบนี้อยากเว้าพื้นคนแต่ว่าเว้าบ่ได้เพราะว่ามีกล้องจออยู่
นี่ถอดเศร้าไหลสดถอด
บ่ได้ไลฟ์สดเป็นคลิป
สวัสดีครับพี่น้องครับ
นั่น
ก็ยังกับบ่ได้
ก็ยังก็บ่ได้
ดาวันว่าคิดฮอด
เป็นหยังคือมักเว้าพื้นคนเอา
น้ำกัน
สวัสดีครับ
ดาวัน
น้องดาวัน
ไอ้เกมมากับไผ
จะว่าอันขึ้น
มากับย่าเหรอ
เคียงจะว่าแหนบเอียง
ใครอยู่ปีกนกว่า
เอ้ย
อย่าบอกพื้นน้อง
อันนี้ว่าไงคน
ว่าเธอเอารถมาบ่นี่
บ่หลี
ก็ได้
อ๋อเธอไปขึ้นรถอยู่ไส
นั่งรถหนักรถไป
สำนักงาน
เดี๋ยว
รถจังบ่ไหล
มามอแล้วเธอสิเอารถมาเองได้สู
นี่ไปกับตำรวจ
นะครับนี่ดอกถ้าเขาอยากเว้าพื้นคน ไปเบิ่งหน้างานครับ พอใส่ผ้าปิดจมูกนะครับเพราะว่า พอเป็นหวัดครับ เป็นหวัด
แม่ไปเดินตลาดนัดไหม
นี่ครัวแม่นุ่ย ครัวก็หอกก็มาฮอด บ่รบกวนเพิ่นดอก บรรยากาศหน้างานนะครับ โอ๊ย หน้างานครับผม แผนกเวที เดินสนามกว้างครับมื้อนี้ วันนี้ก็จะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเดินทางไกลครับ ไกลมาก สนามกว้างครับ กว้างขวาง นี่นะครับ สนามดีครับผม กว้างขวางครับ สวัสดี สวัสดีนะครับผม กับบริษัทคำคูณศรีสุขนะครับ วันนี้ผู้สนับสนุนนะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ อันนี้รถลำโพงครับ รถลำโพงครับ โอเคพี่น้อง พ้อกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้า และคลิปนี้พาเบิ่งบรรยากาศภายในงานครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เมลัสแคร์นะครับ สำหรับครีม ผู้ใดสั่งครีมนะครับ 0919948118 นะครับ 0919948118 นะครับ 0919948118 นะครับ สั่งมาครับ ตอนนี้ยังมีโปร 699 บาทอยู่นะครับผม ได้ 3 ชิ้นนะครับ คละกันได้เนาะนะครับ โปรนี้ก็น่าจะหมดโปรไวๆนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าของแบรนด์เพิ่นยืดเวลาให้นะครับผม สำหรับคนที่อยากจะสั่งนะครับ โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณและที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ